จุดนี้จะเป็นประวัติผู้ค้นพบแร่ดินขาวคนแรกของจังหวัดลำปาง คือท่านอาปาอีซินอยู่แซ่ฉินนะคะ เดิมนั้นท่านเป็นชาวจีนแคระเกิดที่ตะวันตกของประเทศจีน ได้อพยพหนีความแรงแค้นนะคะ จากภัยของแม่ศรีธนาเป็นสาวเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็ได้แต่งงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมีบุตรธิดา ต่อด้วยจุดนี้นะคะ จุดนี้จะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวของท่านอาปาอี้นะคะค่ะ จุดนี้จะเป็นประวัติการค้นพบแร่ดินขาวนะคะ ซึ่งท่านได้เจอกับชายขายหินละมี่โดยค้นพบแร่ดินขาวเป็นท่านแรกค่ะ ที่บ้านปางข้ามอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางนะคะ เมื่อประสบความสำเร็จแล้วได้มาก่อตั้งโรงงานได้คือ
ใช้เวลาชมทั้งสองส่วน
เป็นประวัติภาพนะเป็นภาพบิดานะคะ เป็นภาพที่ท่านก่อนท่านจะเสียชีวิตนะคะเพียงสามเดือนค่ะนี่ก็จะเป็นบริษัทในเครือนะคะ ก็จะเป็นบุตรชายคนเล็กคุณประดาศรี
โอเคถอนจ้ะ โทษนะครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ทางบริษัทในเครือที่ต้องร่วมค่ะจะเป็นการดำรงชีวิตของครอบครัวนะคะในสมัยก่อนค่ะ
การขาย ไฮไฮไลท์จะ เดี๋ยวจะเชิญท่านลองเดี๋ยวเราก็อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราเชิญท่านอ้อมไป
วัดตรงไหน
เนี่ย ทดลองแล้วแต่ท่านจะว่า
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นกระบวนการวิธีการผลิตรูปแบบสมัยก่อนนะคะ ซึ่งทางด้านนะคะ นี่เป็นค่ะเป็นทาง ที่แว่นขยายนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของวัดบางกอนะคะ ซึ่งถ้ามีไปคนจะให้ใส่ไว้ตัวแก่ ถ้าชอบแก่ก็จะ ก็รูปแบบปัจจุบันก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยนะคะ ก็ผลิตสินค้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะวันต่อคนค่ะ
อันนี้ตั้งโชว์
ค่ะรวดเร็วทันใจนะคะ ทันใจแล้วค่ะตกแต่งขอบปากเล็กน้อยเท่านั้นเอง ค่ะเคลือบแล้วก็เผาครั้งแรกค่ะ แล้วทีนี้จะ ก็แตกต่างกันออกไปแต่ละชิ้นเลยค่ะ จะออกทางนี้นะคะ จะวาดสองวงด้วยกันนะคะ ตกแต่งขอบเก็บรายละเอียดของชิ้นงานแต่ละชิ้นต้องวาดเพราะว่าเราต้องการให้เห็นความแตกต่างระหว่างถ้วยขนมแล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มค่ะถ้วยขนมเราจะวาดบนถ้วยลงไปส่วนถ้วยน้ำจิ้มเราจะไม่วาดบนถ้วย เดี๋ยวเราไปชมนิทรรศการที่สองกันต่อค่ะเรียนเชิญทางด้านนี้ค่ะ
กว้างหน่อยแล้ว ดูเชิญทางขวานะครับ
ปัจจุบันนะคะ ในจุดนี้ก็จะเป็นผลงานสร้างสรรค์จากศิลปินแห่งชาติที่ได้มาร่วมสร้างสรรค์ ชามไก่ย่างของเราค่ะ
ถอยมานะครับ สื่อขอถ่ายรูปร่วมนะครับตรงกลาง เสร็จจากตรงนี้นะครับเราจะเดินออกไปที่
เทียนมาสวยเนาะมาวางนี่ไงไม่เขาก็เราก็เทียนเทียนมาวาง